สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ก็ยังมีอีกหลายคลิปนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปคุณตาเชยนะครับ เจ๊หนอนนะครับ แล้วก็น้องแอนนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปใดลงไม่ทันนะครับ แอดจะไปสรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับ ว่าเขาฝันอะไรนะครับ แล้วก็พี่กุลนะครับ พี่กุลที่เป็นคนฝันแล้วก็ เรียกว่าเชื่อได้คนหนึ่งเลยนะครับ แกก็ฝันเห็นรถคันนี้นะครับ ไปจอดที่หน้าบ้านแกนะครับ ซึ่งรถคันนี้ถ้าจำได้ก็คุณสาพินเคยฝันครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกด้วยครับงวดนั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงแอดจะสรุปย้ำให้อีกทีนะครับ งวดนี้แอดก็จะมีการสรุปอย่างเข้มข้นนะครับ มีการแยกหมวดหมู่ และก็มีการย้อนไปดูเลขเก่า ซึ่งยังไม่ออกด้วยนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ วันนี้แอดมาตามคุณแม่บอลนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่ฝันได้เลขแบบ คือฝันแบบง่ายๆนะครับ ศูนย์สาม แกก็บอกแอดนะครับ มางวดที่แล้วก็ได้ หนึ่งเก้า นะครับ ความฝันของคุณแม่ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังความฝันของคุณแม่กันนะครับ สวัสดีจ้าคุณแม
อืมสวัสดีจ้าเออใช่นะ
่ ยังไงเนาะตั้งแต่งวด ศูนย์สามที่บอกแอดเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่เชื่อ แล้วงวดที่แล้วคุณแม่บอกอะไรนะ
หมดที่แล้วมันเก้าศูนย์
อ๋อ
เออก็ซื้อซื้อซื้อแต่สามตัว
ก็ออกหนึ่งเก้าเนาะ อ้าวคุณแม่ไม่ได้ตัดเล่นเหรอ
ไม่ไม่ได้ซื้อสองตัวแล้วก็ผิด
อืม <laughs> แต่ก็ฝันเข้าตลอด
อืม
งวดนี้คุณแม่ฝันอะไรมั่งครับ
ไปเออไปหมอหมอที่สุรินทร์นะ
อ๋อไปโรงพยาบาล
เออไปโรงพยาบาลแล้วก็นั่งที่โต๊ะนะมันมันฝัน
อ๋อเคลิ้มหลับอย่างนั้นเหรอ
เออเพลินเพลินหลับไปเพลินหลับไปเขาว่าหมอเขาเรียกเลขคิวเขาว่าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองได้ยินเรียกเออแต่ก็ฉันก็ลุกไปเออลุกไปลุกไปไปถามหมอหมอเขาว่าชื่ออะไรแต่ชื่อสมนไหมทอง
อ๋อบัตรคิวเนาะอืม อ๋อ อืม อืม
เขาว่าบัตรคิวไม่ไม่ใช่บัตรคิวป้าหรอกค่ะอ่าบัตรคิวใครไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ของป้าหรอกไม่ใช่ยังไงก็ฉันเขายินเรียกนะ
อ๋อ อ๋อได้ยินเรียกเนาะอืม
อืม ว่าเจ็ดเจ็ดสอง
อืม
หมอเขาว่าไม่ใช่หรอกป้าค่ะ
อืมแล้วบัตรคิวคุณแม่จริงๆอะไรฮะ
จริงๆเขาว่าอะไรนะศูนย์อะไรศูนย์สามบ่อืม
ศูนย์ศูนย์สาม อ๋อ ก็แล้วยังไงต่อคุณแม่
กลับมาที่บ้าน
เออ
ที่บ้านก็เมื่อคืนนะ
เออ
เออเมื่อคืนก็นอนฝัน
ฝันว่ายังไงคุณแม่
เออเขาว่า เลขอะไรมันมีแต่ ยังก็ออกห้าสองห้าสอง
เสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม เสียงคนเลย ไม่รู้จะผู้หญิงผู้ชายเออ
โอ้คือได้ยินเขาเขาตะโกนบอก
บอก ห้าสอง
ตัวเดียวเลย อ๋อแล้ว เลขนี้ไปตรงกับที่คุณแม่เห็นในต้นไม้ใช่ไหม
เห็น
คุณแม่เห็นตัวไหนที่ต้นไม้อ่ะ
เห็นเห็นแต่แม่ไปดูเขาว่าห้าห้าสอง
อ๋อในต้นไม้นะ
อืม
อ๋อ
เห็นอย่างนู้นไหม
ก็ฝันแค่นี้นะคุณแม่เนาะ
จ้า
อืม ก็ หลังจากกลับโรงพยาบาลก็มาฝันนะครับเนาะตะโกนบอกอีกเนาะ ยังไงคุณแม่ช่วยชูป้ายนิดหนึ่งจ้ะคุณแม่
จ้า
อ๋อนี่นะคุณแม่เนาะ อันนั้นคือฝันว่าเขาเรียก
นี่ฝัน
เจ็ดเจ็ดสองที่โรงพยาบาลเนาะ
จ้า
แต่พอกลับมาที่บ้านก็
อืม
ฝันว่าเขามาตะโกนอีก
อืม
ห้าสอง แต่ก็ตรงกับเลขต้นไม้นะคุณแม่เนาะ
จ้า
อืม เอาครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับคุณแม่บอลก็เป็นคนที่ฝันสั้นๆแล้วก็ เข้าตลอดนะครับ
จ้า
ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่บอลนะครับ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขที่คุณแม่ เอ่อเคลิ้มหลับที่โรงพยาบาลนะครับ กับเทียมมาที่บ้านและมีคนตะโกนบอกเลขไหนจะมีเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับสวัสดีครั
จ้าสวัสดีจ้า
บ